เอาล่ะสวัสดีครับทุกท่านได้ตัวแรกเรียบร้อยเช้าๆแบบนี้นะครับหมูทอดไข่ทอดแบบนี้นะครับตัวแรกของเราครับอันนี้หมูทอดเขาจะบอกว่าเราจะทำยังไง เราจะเอาให้ได้คนละครึ่งนะเพื่อนวันนี้ โอ้โหนี่รถพ่วงครับรถพ่วงสิบแปดล้อเอาสักอันดีไหมห้อยมาวันนี้หยิบสักอันดีไหม เอาสีอะไร หยอกหยอกหยอก เรียบร้อยครับตัวแรกของเราครับ หนึ่งร้อย ได้ทั้งหมดกี่บาทสิบสี่สิบเก้าบาท <laughs> วิ่งตูดบิดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปต่อ ไปต่อแถวนี้เลยครับตอนนี้อยู่บางคูวัด เวนแม่งกดไม่ทันวะไม่รู้ทำไงวะหลายๆคนก็ถามว่ากดชานเมืองหน่อยชานเมืองหน่อยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอันนี้คือบ้านผมเว้ยแล้วผมลองซูมออกเว้ย ซูมออก ซูมออกเนี่ย คือกูไม่อยู่ชานเมืองอ่ะมึงดูดิอีกนิดเดียวเนี่ยคือออกนครปฐมแล้วเนี่ยมึงจะให้กูไปกดชานเมืองไหนอีกเนี่ยมึงดูบ้านกูสิเห็นไหม นะ มึงจะให้กูไปกดชานเมืองไหนอีกถามหน่อยดินี่ยังไม่ชานเมืองอีกเหรอ สุดเขตแล้วเนี่ยฮะเห็นไหมเนี่ย ได้ตัวที่สองแล้วนะครับ ยังไม่เจอคนละครึ่งนะเพื่อน เป็นงานบัตรเครดิตธรรมดานะครับตัวที่สอง โอเคได้แล้วครับตัวที่สองของเราไวนะไม่ถึงห้านาทีได้เลยนะ เอสเปรสโซ่นะครับแต่ถ้าอยากได้แฟนโกโก้แล้วก็ เป็นเด็กส่งแกงราคาเงินเท ทุกมุกไอสัตว์ เอสเปรสโซ่วัยรุ่นโอเคตัวนี้ใช้เวลาสิบนาทีนะครับได้สี่สองบาทหวานเจี๊ยบเลยเพื่อนๆ โอเค ยังไม่ได้งานคนละครึ่งนะครับสองตัวแล้วไปต่อวัยรุ่น พยายามเลือกร้านที่คิดว่าจะเป็นคนละครึ่งแล้วนะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ครับสามตัวแล้วนะจะได้หรือเปล่าวะ โจ๊กนะครับโอเคจบงานที่สองที่สามดิ ของผมแล้วนะครับยังไม่เจอคนละครึ่งเลยนะเพื่อน จบตัวนี้ก็ได้สี่สิบสองบาทเหมือนเดิม สี่สิบสองบาทเหมือนกันนะ ชิวๆเลยนะครับ อ๋อไม่ได้คนละครึ่งแล้ว โอ้ ได้แล้ว สุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายของผมก็ได้เรียบร้อย คนละครึ่งนะครับโอ้กว่าจะได้ กดไปห้าตัวนะครับจะได้คนละครึ่งตัวหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดของงานคนละครึ่งกันคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับแล้วก็มือเก่าที่อาจจะลืมไปแล้ว โอเคครับเพื่อนๆผมจะอธิบายรายละเอียดแล้วก็ข้อแตกต่างของงานคนละครึ่งนิดนึงแล้วกันนะครับเมื่อเรารับงานแล้วนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างก็สังเกตได้ว่ามันจะมีจุดสังเกตอยู่ สองสาม อย่างนะครับอันแรกครับก็คือเลขศูนย์นะครับสำคัญลูกค้าชำระผ่านคนละครึ่งอันนี้นะเราสังเกตอันนี้แล้วก็ข้างล่างสุดนะครับก็คือโลโก้เครื่องหมายคนละครึ่งนะครับแล้วก็เขียนว่าไม่ต้องจ่ายให้ร้านสีฟ้าอันนี้นะครับสังเกตแค่นี้ก่อนนะครับเมื่อเรารับงานนะเดินทางไปที่ร้านอาหารนะครับหน้าที่สองก็จะเหมือนปกติทุกอย่างเหมือนงานปกติของเราเลยนะครับนะครับให้เรากดที่ดูรายละเอียดของงานนะครับเข้ามาก็สังเกตนะครับว่างานคนละครึ่งเนี่ยเหมือนกับงานส่งอาหารทั่วไปนะครับเพียงแค่มีโลโก้สีฟ้าตรงนี้แค่นั้นเองนะ เมื่อเราเดินทางมาถึงร้านอาหารนะครับกดยืนยันถึงร้านอาหารก็จะมี pop-up สีฟ้าแบบนี้ที่แตกต่างกันกับงานทั่วไปนะครับสังเกตแค่นี้เองนะครับเราก็ไปรับอาหารไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับในระหว่างที่เราเดินทางไปร้านอาหารหรือว่าเรารอลูกค้าหรือรอร้านค้ายืนยันทำออเดอร์เนี่ยทางแอปพลิเคชันของลูกค้านะครับจะให้ลูกค้าสแกนหรือว่ากดยืนยันผ่านแอปคนละครึ่งนะครับเราต้องรอให้เขายืนยันออเดอร์ก่อนนะครับไม่งั้นอาจจะต้องขับรถฟรีนะเออรอมัน ห้าถึงสิบ นาทีนะครับนะเอาเพื่อความชัวร์ดีกว่า เมื่อเรานะครับเดินทางถึงบ้านลูกค้าแล้วมันจะมี pop-up สีดำแบบนี้นะครับก็คือลูกค้าจ่ายค่าธรรมเนียมเป็นเงินสดนะครับค่าธรรมเนียมก็คือค่าส่งนะครับมันหมายความว่านะครับลูกค้าจะต้องจ่ายเงินค่าส่งเป็นเงินสดนะ เราก็กดเข้าใจแล้วหนึ่งรอบนะครับแล้วนะครับนะมันก็จะขึ้นมาเป็นแจ้งเตือนแบบนี้ก็คือยืนยันการส่งและรับเงินนะครับส่งอาหารและรับเงินจากลูกค้าจำนวนเงินยี่สิบสี่บาทนะครับงานตัวนี้ผมเก็บยี่สิบสี่บาทนะครับเพื่อนๆก็ดูว่างานตัวนี้ของเพื่อนๆเนี่ยต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะบางตัวก็ต้องเก็บเงินบางตัวก็ไม่ต้องเก็บเงินนะครับอ่านตามนี้ได้เลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วครับก็กดยืนยันส่งชำระเงินเท่านี้ครับง่ายๆครับงานคนละครึ่งนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมวิ่งมาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับได้เงินมามาสองร้อยยี่สิบบาทนะโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับสำหรับวันนี้โอเคเดี๋ยวไปเตรียมตัว แต่งตัวอาบน้ำไปทำงานแล้วนะครับมาวิ่งงานกันแต่เช้าซะหน่อย หางานคนละครึ่งนะครับคิดว่าจะไม่ได้นะแต่ก็ได้ในที่สุดตัวสุดท้ายโอเคถ้าคลิปนี้ไม่ยอมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ